ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกลนะครับวันนี้ ไปมาหาปลาเหมือนเดิมครับผม ได้หมายใหม่แล้วครับ บรรยากาศสวยมากครับ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วครับ บรรยากาศครับผม ยาวไปนู่น ทั้งหมดนะครับที่หาปลาครับผม จักรยานคู่ใจครับผมครับไปกันครับผม ไปแล้วครับโดนซะแล้วครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม ก็จบด้วยยางเจ็ดมิลครับผม กับลูกดอกงัดวังครับ นี่ครับ เยี่ยมครับผม